เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Yan อันดับหนึ่งประเทศไทย ชื่อว่า Little Tulip นะครับ เป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่ายังติด meta อยู่ใน patch ปัจจุบันด้วยนะครับ ติดแทบจะทุกซีซั่นเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตการเดินเกมของ Yan อันดับ หนึ่ง ประจำซีซั่นที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับผม เล่น Yan ไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เกมอัตราชนะ หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป สองร้อยสาม เกมอัตราชนะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู rune item พลังแฝงของ Yan อันดับ หนึ่ง กันนะครับ เริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับ สีแดงเป็น Onslaught แปด เม็ดนะครับ Rage อีก สอง เม็ดนะครับผม สีม่วงเป็น Assassinate สิบ เม็ด ส่วนสีเขียวจะเป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับ พลังแฝงก็จะใช้เป็น Devil Awakening นะครับ มาดูทางด้านไอเทมกันนะครับ ชิ้นแรกเป็นรองเท้ากัน ซี ซี มุรามาสะ โอนิอาร์ม The Diminisher เกาะสะท้อน แล้วก็ปิดท้ายด้วยทอยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Yan อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง อาร์ วี ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องเพจ MARU SHOP เป็นตัวแทนจำหน่ายของการีน่าโดยตรง การันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกเติมทั้งแบบ Open ไอ ดี และ Mail Pass เพจเปิดมานานกว่า สาม ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ มาครับมาดู Yan อันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับ ในเกมนี้ก็เป็น Yan ในตำแหน่ง offlane นะครับผม เป็นของ map ใหม่นะครับซีซั่น ยี่สิบแปด นะทุกคน เริ่มเกมมาก็จะเป็น skill หนึ่งเข้าเลนนะครับ ชนเลนทางด้านตัวของเวเลสนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่า Yan เนี่ยเป็นฮีโร่ late game นะครับ ต้นเกม damage ยังไม่ค่อยแรงแล้วก็ยังไม่เก่งมากนะครับ ต้องรอเวล สิบสอง นะครับ Yan จะเก่งมากๆเลยนะทุกคน skill มันจะรัวขึ้นนะครับ แล้วก็พิวด้วยนะ โอ้โห แล้วบัตเตอร์ไฟเขาเปิดมาอย่างนี้เลยครับเนี่ย น่าจะแค้นอะไรใครสักคนในทีมนี้นะ อ่าชนเลนกับเวเลสครับ เริ่มแรกก็เปิด creep ไปก่อนนะ แต่ในช่วงต้นเกมเวเลสจะเก่งกว่ามากเลยนะครับ ก็ต้องให้เขาเคลียร์ก่อนเนาะ ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ อ่าติมมี่ขึ้นมาช่วยครับ ติมมี่กับมังก้านะ อ่า อย่างนี้ยังไงครับเวเลส เรียบร้อยครับ ได้ first blood เพื่อนขึ้นมาเติมสองคนเลยนะทุกคน โอ้โห แก๊ก ดึงมังก้าเข้าป้อมครับ ก็ถือว่ายังดีที่ได้ first นะครับ เดินกลับไปรับ wave นะครับ โห ตัวเองก็เกือบตายเหมือนกันนะ เสีย flick ครับ แล้วแก๊ก flick ใส่ตามมาเลย เวเลสก็มาเคลียร์ creep ก่อนนะ คือเมื่อกี้เนี่ยจะกลับเลยก็ได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ เสียดาย creep เนาะ โอ้โห แล้วตรงนี้โดนดึงกลับไปด้วยครับ โดนย้ำไปสองตัวตรงนี้ timing ต้นเกมยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ฝั่งเรานี่เสียเปรียบนะ ก็ต้องมาดูกันนะครับ Yan บอกให้ไปก่อน ต่อให้ก่อนนะ ตัวต้นเกมขวานะครับ ไม่ว่าจะแก๊ก เวเลสบัตเตอร์ไฟนะครับ ตัวต้นเกมหมดเลย อ่า ก็ถ้าเขามาย้ำก็จะเล่นยากนิดนึงครับ แยกหาตังหานู่นหานี่ไปก่อนนะครับ Yan คนนี้เขาก็จะอัพเน้นไปที่ skill สองนะทุกคน ก็จะได้เรื่อง cooldown skill นะครับ ใช้ skill สองได้บ่อยขึ้น อ่า ยังไงครับ เปิด ulti มาแล้วได้ยุยมาหนึ่งตัวครับผม แก๊กดูดแล้วนะ เล่นต่อไม่ไหวนะครับ คือเมื่อกี้ถ้าโดดเข้าไปเนี่ยยังไง Yan ก็ตายแน่นอนนะครับ คนเขาเยอะกว่านะ แล้ว ulti ช่วงเวลสี่เนี่ยมันกระโดดได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับ จะใช้ก็ต้องอดูดีๆนะ ถ้าเข้าพลาดตัวเองก็อาจจะตายได้นะครับ มันก็มีข้อจำกัดเยอะอยู่นะ ต้นเกม Yan ก็จะเน้นไปที่หาตังก่อนนะครับ ยังไม่เน้นการบวกการ fight นะทุกคน damage ยังไม่ถึงด้วยนะครับ แล้วก็เรื่อง cooldown ต่างๆเนาะ เดี๋ยวรอได้มุรามาสะกับโอนิอาร์มเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ มันได้ลด cooldown ทั้งสองชิ้นเลยนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ครับ บัตโดนมากังก้า shutdown นะครับ อันนี้เขาเคลียร์เสร็จเขารีบลงมาเติมเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนไม่ได้ fight กันแล้วไง รู้สึกว่า buff แดงนี่จะมีคนเข้าเวทนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง สี่ นาทีนะทุกคน เกมก็ยังตามอยู่นะครับเวเลสเวลนอมใส่เลยครับ ครึ่งหลอด เวเลสเขาไม่กลัวนะ เพราะว่า Yan ยังไม่มีของยังไงเขาก็ไหวนะครับ ไม่เป็นไรครับ ทีใครทีมันเนาะ เดี๋ยว late game รู้เรื่องครับผม ก็จะเดินมาที่เลนกลางนะครับ มารับ wave แทนเพื่อนนะ มากังก้าเขาลงไปเติมด้านล่างครับ แล้วตรงนี้เปิด ulti ลำมาครับ ตีมี่เข้ามาช่วยนะครับผม วิยังไง โอเค ก็เกือบตายเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เวเลเขาเด้งเลือดนะ กลับไปรีนะผม พอกลับมาเสร็จเนี่ยป้อมบนก็แตกนะครับ บัตเขาดันมาเนาะ เล่นเรื่อยๆครับรอไว้สิบสอง เล่นตัว late game เนี่ยก็ต้องใจเย็นๆนะครับ โฟกัสไปที่การหาตังค์เป็นหลักเลยนะครับผม ได้ขึ้นมาเป็นโอนิอาร์มนะครับ เขาจะขึ้นเจาะเกาะชิ้นเล็กก่อนนะครับ แล้วก็ข้ามมาเป็นโอนิอาร์มเนาะ มันได้เลือดแล้วก็ลด cooldown นะครับ สไตล์การออกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ขึ้นมูลาก่อนโอนิอาร์มนะ เรื่อยๆครับ หกนาทีละ อีกฝั่งถ้าเขาจบในช่วงต้นเกมไม่ได้ late game เขาลำบากแล้วนะ ฝั่งนี้มีลาวิวกับยานนะครับ คือหยานเนี่ย late game มันก็แบกได้ทั้งทีมแล้วนะทุกคน ถ้ามันได้เล่นนะครับ มาแล้วครับ เปิด ulti ใส่ครับลำคนเดียวเก็บเวเลสมาได้ครับ skill สองเก็บบัตมาได้อีกตัวหนึ่งครับผม เริ่มมาแล้วครับ ยังไงครับตรงนี้ flick ใส่ ลำใส่แก๊กไปอีกหนึ่งทีครับ โอ้ fight นี้คุ้มเลยนะทุกคน fight นี้ได้มาสามตัวนะครับ ทีมี่ยังไงครับ solo queue หรือเปล่า เรียบร้อยครับผม เกมกลับมาแล้วนะครับ แค่ fight เล็กๆ fight เดียวเองนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการอัพ skill สองนำนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าอ่ามันใช้ได้รัวขึ้นนะครับ หยานก็จะพิวมากขึ้นนะ ได้เป็นมุรามาสะแล้วก็จะขึ้นเป็นดาบ fighter นะครับ หรือว่าดาบลด damage นั่นเองเนาะ เวลาของหยานใกล้มาถึงแล้วนะทุกคน อีกหนึ่งเลเวลเท่านั้นนะครับ มีเวเลสกับบัสนะ ดักพุ่มเลยครับ ต้นเกมเดินหนีนะครับ late game เดินใส่เลย สกอร์นำมาหนึ่งตัวนะครับ จะต้องรอดู fight ใหญ่นะ ตอนนี้ก็หาตังค์กันไปก่อนนะครับ เก็บเวลสิบสองแหละ ก่อนเข้า fight นะครับ ก็จะสังเกตว่าเขาจะใช้เป็น stack ส้มนะครับ stack ส้มมาจาก skill สองนะทุกคน skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น stack สีฟ้านะครับ stack ดูดเลือดนะ ก่อนเข้า fight ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนที่หยานมันเลื้อยไปเนี่ย มันหลบ skill สำคัญของอีกฝั่งได้นะครับ เขาก็จะนิยมกันเข้าแบบนี้เนาะ มันกดได้สองทีนะครับ ใกล้เวลสิบสองแล้วนะทุกคน อีกฝั่งเจอหยานเขาก็เริ่มวิ่งหนีกันแล้วนะ อย่างบัสเวเลสเนี่ยเจอหยานก็ต้องรอเพื่อนนะครับ มาแล้วเวลสิบสองแล้ว ตรงนี้นะครับ ถ้าได้ลำก็คือ ulti ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ เป็นพลังแฝง Devil ด้วยนะ ลด cooldown อิ่มๆเลยนะครับ อันนี้เขาจะขึ้นไปทำ wave บนนะครับ รู้สึกว่า wave บนมันดันไม่สูงนะ เรื่อยๆนะครับ แปด นาทีละ ก็ใกล้เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับ เอาละบัตเอา dark ครับผมทีนี้ ได้ดาบวีคแล้วก็จะขึ้นมาเป็นโอดินเหรอครับเนี่ย เพิ่งเคยเห็นนะครับ Yan ขึ้นโอดิน อ่ามาครับไฟนี้ได้เวเลสมาแล้วลำไปที่ยุยครับ เก็บ double kill มาได้ครับผม หยาดข้างแล้วนะ ทุบไปหนึ่งที เหลือ skill สองครับ กดดาบวีคทุบอีกหนึ่งทีครับผม เอ้า โดนจรวดโจ๊กเกอร์นะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะ เมื่อกี้ก็แลกๆกันไปเนาะ คือจะฆ่า Yan เนี่ย อีกฝั่งต้องลุมแล้วนะครับ เวลานี้คือ Yan เก่งมากเลยนะ ไปนี้มาครับ บัตตัวเดียวโดดเข้าไปใส่ครับ เก็บบัตมาได้ และไหลไปที่เวเลสต่อนะครับ ได้มาสอง kill นะ โหแล้วครับ Yan ยิ่ง late ยิ่งโหดนะทุกคน นี่โอ้โห โจ๊กหายไวมากนะครับ แก๊กตัวเดียว ทุบไป ช่ำๆเลยครับ นี่นะครับเสน่ห์ของ Yan นะครับ ก็ไม่แปลกที่ยังติด meta อยู่นะ patch ปัจจุบันนี้นะครับ เสียแค่ต้นเกมเนี่ยมันไม่โหดนะ แต่ถ้าอยู่รอดมาแบบมีของถึงช่วง late game เนี่ย Yan เป็นตัวที่น่ากลัวมากๆนะครับ น่าจะจบเกมเลยหรือเปล่า อ๋อยังครับ อีกฝั่งใกล้เกิดละ อันนี้เขา warp กลับไปทำ wave นะครับ ให้นาคอดันกลางเนาะ ก็ได้บาแลกกลางมานะครับ นาคอเขาหนีไวอยู่แล้วนะ เจ็ด kill กับ assist อีกแปดตัวนะครับ โอดินวิวเนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นยาเขาออกกันนะครับ คือเกาะโอดินวิวมันก็จะได้เรื่องเกาะแล้วก็เลือดนะครับ เมื่อคนที่ออกโดนโจมตีจะวิ่งเร็วขึ้นและโจมตีแรงขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นความสามารถของเกาะโอดินวิวนะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ยหลักๆเลยฮีโร่หลักๆที่ใช้กันนะครับก็จะเป็นซูเปอร์แมนนะครับ อันนั้นก็คือยิ่งวิ่งเร็วก็จะถ่ายได้เรื่อยๆนะครับ แต่หยานนี่ผมก็เพิ่งเห็นนะ อ่าแล้วตรงนี้ครับหยานกับบัตไม่ต้องสืบนะว่าใครชนะ บัตไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ late game นี่เป็นเวลาของเขาจริงๆนะ เรียกว่า boss map เลยก็ว่าได้นะครับ ต้นเกมทำไปเยอะนะ ปากแซบด้วยไง <laughs> ต้นเกมมาเปิดเขาเลยนะครับ ผมว่าเกมนี้เขา draft Yan มาคุ้มมากนะครับ อีกฝั่งไม่มีตัวปิด damage Yan ได้เลยนะครับ เก่งแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับ ถ้าต้นเกมปิดไม่ได้ late game ก็เป็นเวลาของ Yan อย่างเดียวแล้วนะครับ ก็ต้องระวังเรื่อง skill โป๊ของยุยนะครับผม แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ ถ้าเข้าประชิดตัวได้ ชิ้นต่อไปน่าจะขึ้นเป็นเกาะสะท้อนนะครับ ก็จะเน้นไปที่ไอเทม damage แล้วก็ไอเทมแทงนะครับ เผื่อไว้ยืนให้เพื่อนด้วยเนาะ เลือดนี่ก็พอๆกับตีมี่เลยนะครับ เดินไปทำเว็บล่างนะครับ ก็เอาแนวทางไปเล่นตามกันได้นะครับ เป็นฮีโร่ที่ผมแนะนำเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ของครบแล้วนะครับเกราะสะท้อนขึ้นมาเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ โจ๊กเกอร์คือตีไม่เข้าแน่นอนนะครับตรงนี้ จะมีไฟหรือเปล่าครับ น่าจะเล่นล่างนะครับ ปล่อย dark ด้านบน ยังไงครับ รอคนเปิดนะตรงนี้ ยังไงครับ ลาวิว ulti ไปแล้ว โดนยุยครับเฮ้ยแล้วนาคอสไปหลอยตีป้อมเลยนะ ไม่รอดครับ ทีนี้โดนบัสเก็บมาได้ เอาตีมี่โดนดึงอีก อย่างนี้ต้องถอยนะครับ คนไม่ครบแล้ว เหลือสามครับ มีเว็บกลางด้วยนะ นาคอสบอกแพ้แล้วนะ ยังมี Yan อยู่ครับ ทำไงทีนี้ ส่วนหรือเปล่า ulti ไปแล้วครับ เข้าไปตอด โอ้แต่ก็ต้องเสีย flick ออกมาครับ รับ damage ไม่ไหวครับ เอาละเข้าไปอีกรอบนึงครับผม ไปเล่นให้เพื่อนนะครับ โอ้โห แก๊กดูดทีนี้โดน shutdown เลยครับ ช็อตนี้ยังไงครับ เหลือแค่ รถถังหนึ่งตัวเท่านั้นนะ โอเคครับ ยังเคลียร์ได้อยู่ บัตตายไปนะครับ ตัดมาตอนนี้ยังไม่แพ้นะครับ เป็นช่วงส่วนไฟนะทุกคน ก็ถือว่าช็อตเมื่อกี้เนี่ยเขาตัดสินใจเล่นดีมากนะครับ เสียสละนะ แล้ว creep เนี่ยมันเหลือแค่รถถังตัวเดียวเพื่อนก็ยังกันได้นะครับ อ่ายังไงครับตรงกลาง ยังขึ้นไม่ได้นะครับ แวะมาเอา buff ฟ้าก่อนนะ ตรงนี้ God Slayer เกิดนะครับสิบวิ น่าจะเอา God หรือเปล่า หรือว่าจะเล่นเลย ก็ต้องรอดูนะครับ เดินมาเปิดก๊อตครับตรงนี้ เอาหรือไม่เอานะคอตีนะ อีกฝั่งเขารู้นะครับ เบเลสเข้ามาแบบนี้ โอ้ยไฟสวยนะครับ มุมสวยด้วย ล้ำครับ อย่าได้เวเลสมาได้บัตมาหนึ่งตัวครับผม นาคอสชิ่งไปบนแล้วนะครับอุ้ยไวมากเลยนะนาคอส เมื่อกี้ยังเห็น dark อยู่เลยนะครับ ไวจริงๆ เหลือสามตัวนะอีกฝั่ง เข้าไปเล่นเลยครับ เว็บมาแล้วผมเว็บกลาง จบเลยไหม ลาวิวตีป้อม ลาวิวตีป้อม เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะครับพลิกกันไปพลิกกันมานะครับช็อตเมื่อกี้ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับกับแนวทางการเดินเกมของ Yan อันดับหนึ่งประจำซีซั่น ยี่สิบแปด นะครับสำหรับช่องทางการติดตามของ Yan คนนี้นะครับเขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับผมช่องนี้เลยนะครับถ้าใครชอบสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่อง TikTok เขาได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ